มาอีกเคสหนึ่งแล้ว ไวเยอะมากวันนี้วุ่นวายมาก พี่กุ้งน่ารักมากโทรบอกว่าจำพี่ได้ไหมโทรมาจากอุตรดิตถ์
ใช่ครับ
แต่ผมจะจำพี่ได้ไงผมยังไม่เคยเจอพี่
ครับผม
วันนี้พี่กุ้งเอารถ Fortuner นะครับพี่กุ้งบอกว่าคันนี้แต่งมาเกือบแสนหรือเป็นแสนนะพี่
ใช่ใช่ แสนกว่า
แสนกว่าทำอะไรมาบ้างพี่
ช่วงล่างยางแม็กแค่นั้นแหละครับ
ช่วงล่างยางแม็กแสนกว่า
ครับ
<laughs> แล้วที่น่าตกใจคือรถปี 2022 บอกว่ามาที่แรกอย่าให้ผิดหวังนะเรื่องราคาไม่ค่อยกดดัน
ใช่ พอซื้อสดมา
แล้วใช่แล้วประเด็นคือพี่กุ้งซื้อเงินสดมาเลยอะ1.5 ล้านโอ้โหโอเคผมว่าแล้วพี่กุ้งบอกว่ารถไม่เคยทำอะไรมีประกันติดมาด้วยไหมพี่
ครับ มีครับ
มีประกันติดมาด้วยแต่ว่ายางคู่ตัวมาเนาะ
ครับผม
โหข้างในแต่งมาพร้อมเลย
มีปูพรม
มีปูพรมแล้วก็มีหุ้มเบาะก็เบาะ
ไม่ได้หุ้มครับเป็นเบาะนะ
อ๋อแค่กันเปื้อน
เดิมๆกันเปื้อน
ดูแลมาดีมากเลขไมล์อยู่ประมาณ
ครับ
40,000 เกือบ 50,000 ผมขอดูห้องเครื่องหน่อยนะพี่
ได้ครับตามสบายเลยครับ
โหติดอะไรมาเนี่ย
อ๋ออยู่ท้องถิ่นครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่กุ้งนั่งตามสบายเลยครับพี่เดี๋ยวผมดูรถให้ผมขอดูไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลให้คุณพ่อ
อ๋อได้ครับครับผมได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะจะได้ไม่รบกวนพี่ ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวผมตีราคารถต่อก่อนแต่งมาแสนกว่าพี่ <laughs> แต่งมาแสนกว่าเลยคันนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจพี่ไม่เอา
ไหล
<laughs> ขอบคุณมากครับ
สู้อันนี้ทน
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาดูรถลูกค้ากันนะครับฝาเดิม มันไม่คงไม่ต้องดูอะไรอะเพราะเขาบอกว่ารถไม่ได้ทำสีอะไรมาเลยจริงๆก็ต้องสตาร์ทให้ดูนะครับแล้วก็เนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ตามตัวประตูปกติเราจะไม่ค่อยดูสีด้านนอกหรอกเราจะมาดูตามหัวน็อตเลยก่อนจะเป็นเครื่องวัดมันก็ต้องดูด้วยสายตาครับสีมันก็จะเท่ากันทุกชิ้นแบบเนี้ยขออนุญาตนิดนึงมันอาจจะมีของเยอะหน่อยพี่เขาก็เกรงใจเราแต่ผมต้องดูฝาชิ้นนี้ เนี่ยชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ รถมันไม่เคยถอดมาพี่เขาต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะเคสนี้พี่เขาจะเข้ามานะครับตี turn คันนี้แล้วก็เอา4ประตู X Series ให้เรา pre-order สินค้าให้นะครับจัดให้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะจบหรือไม่จบนี่แค่ประมาณเที่ยงนะครับมีเข้ามาทั้งซื้อทั้งขายแลกเปลี่ยนแล้วก็จบไปแล้วประมาณ 3-4 คันนี่แค่ช่วงเช้าเดี๋ยวเราไปแอบดูบรรยากาศกันไม่รู้ว่า เขาให้ถ่ายหรือเปล่า หมายถึงตัว อ๋อตัวใหม่เหรอถ้าพรีเมียมมันเป็นทรงเหลี่ยมเลยใช่ไหมถ้าตอนนี้ยังไม่มีแต่ถ้ามีตัวใหม่อ่ะจะเป็นตัวที่เมื่อกี้ขับขึ้นมาปี 2023 ไมล์ 12,000
ไอตัวสีดำนั่นใช่ไหม
ตัวใหม่ครับ5ประตูอยู่นี่ครับ อันนี้คือโฉมปัจจุบันป้ายแดงมีคันหนึ่งเพราะว่าอย่างถ้ามันเป็นตัวโฉมพรีเมียมเนี่ยตอนนี้ชั่วโมงราคาเนี้ยก็จะอยู่ประมาณ 500,000 เหมือนกันเพราะว่ามันใหม่เกิน ก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันมีเรื่องของที่ผมนำเสนอให้พี่2ตัวเนาะประกันศูนย์กับประกันชั้นหนึ่งแล้วพี่บอกขออีกหน่อย <laughs> พี่จะ 40,000 แล้ว
แบบ
จะ40,000แล้วนะ
มันต้องขอนะ <laughs> แบบมันก็ดีแหละแต่ว่าขอ
เอาเป็นแบบนี้ได้ไหมน้ำมันเต็มถังผมดูแลน้ำมันเต็มถังให้ใช่นี่เยอะมากแล้วพี่
แต่ข่าวก็ไม่ลด
ค่าดำเนินการค่าโอนค่าจัดไฟแนนซ์ทุกอย่างผมจัดการให้อยู่แล้วเพราะนั้นแล้วมันมีไอ้พ่วงหลังอ่ะอีกค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวตัวรถผมเก็บรายละเอียดให้พี่อีกสิ่งที่พี่ได้ไปคุ้มค่ามากคุ้ม
ผมมั่นใจก็เลยมาไง
ขอบคุณมากครับ
ด้วยไงไกลมา
รถเนี่ยถ้ามันไม่ดีผมไม่เอาเข้ามาแน่นอนพี่ครับเอาเป็นว่าใช้งานก่อนนัดผมมาได้เลยระบบไฟฟ้าไม่เกี่ยวกับการขับขี่รถอยู่แล้วอะไรไม่ดีโทรเข้ามาได้เลยครับจะเข้าศูนย์จะอะไรพี่โทรบอกผมผมนัดให้หมดโหดนะ
แล้วคน support
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับเนี่ยเอาชื่อเล่นเอาชื่อเล่นพี่วุฒิเข้ามาดาวครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย
วุฒิครับ
น้ำมันนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รถมันปลดล็อกอยู่ปั๊มเขาจะรู้อยู่แล้วเด็กปั๊มจะรู้อยู่แล้วแล้วก็น้ำมันรถพวกนี้น้ำมันยิ่งดีรอบเกียร์มันยิ่งดีครับแล้วมันรักษาเราระยะยาวพวกริ้วรอยต่างๆเดี๋ยวขัดสีจะหายหมดเลยครับอย่างเงี้ยหายหมด
แล้ว
มันไม่ได้กินสี ใช่ครับมันจะดำเงาเลยเหมือนอย่างเงี้ยมันกินสีอ่ะพี่อยากให้ผมทำสีไหม
ทำได้
คือผมแจ้งงี้ก่อนทำเนี่ยเราต้องทำทั้งบานเนี่ยริ้วรอยแล้วไม่เคยทำแต่เวลาทำอ่ะมันต้องทำทั้งบานไม่งั้นสีมันจะวงกลมจุดเดียว แต่รถจะแค่เงาขึ้นผมแนะนำว่าถ้าเป็นตัวผมผมไม่ทำผมเสียดายของเดิมเพราะสีมันจะหนาแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุผมแถมชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
สบายใจแต่ไม่ลดจริงๆใช่ไหม
เป็นของแถมเป็นน้ำมันเต็มถังแล้วก็ประกันป.1 กับ EW รถเบนซ์ไปแล้วสีดำสวยๆ CLA นะครับตอนนี้เหลือแค่สีขาวคันนี้คันเดียวแล้วนะ CLA นะ เหลือแค่คันนี้คันเดียวแล้วนะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงผ่านศูนย์นะครับมีประวัติผ่านศูนย์ทุกอย่างเดิมๆนะครับเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ CLA ช่วงนี้หายากมากที่จะเป็นสภาพนี้นะเลขไมล์อยู่เท่าไหร่นะคันนี้100,000 100,000ถ้วนๆเนาะ100,000ถ้วนๆนะครับไม่อย่าตกใจนะ100,000น่ะเพราะว่ารถปี16ปี2016 9 ปีนะปีละ10,000โลถ้าอยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะครับอย่าลืมติดต่อมาร์คมาได้ครับ